สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้มารสใหม่ เอามาล่อเลย รสเบคอน หน้าตาเหมือนอ้วนมากเลย <laughs> ไหนไหนเทียบหน้าตาหน่อย นั่งลงเลยลงอ้วน อ้วน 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 เบคอน เร็ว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  เร็วเร็ว เนี่ยกลิ่นหอมมาก ดมก่อนมานั่งลงทีนี้ ไหนพ่อเทียบหน้าตาก่อน ดูหน้านี้นะ ปึ๊บ แล้วปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเอาไม่พอใจอีก ไม่พอใจอีก นั่งลง ไหนเทียบหน้าดีๆก่อน หนึ่ง เอาหน้าตรงๆ หน้าตรงๆ หน้าตรงๆ ไม่เห็นมันลุกลิกลุกลิกยังไงไม่รู้เว้ยวันนี้ เรามาดูนี่ มันกลิ่นหอมมากครับ เออ เริ่ม เริ่มเลื้อยมาแล้ว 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 นั่งลง นั่งลง เดี๋ยว เดี๋ยวก็เลื้อยมา เดี๋ยวก็เลื้อยมา กัดดิอ้วนกัดดิ อร่อยไหมครับ มันหนึบอ่ะอ้วน มันหนึบเหรอลูก อร่อยหนึบหนึบ นั่งลง สั่งอะไรก็ฟังหมด อืม ลิ้น ลิ้นเริ่มกระดก มันมันเหมือนจะอร่อยมากเลยนะ รส รสชาติเนี้ย เหมือนอ้วนจะอร่อยชอบมากครับ เนี่ย มันหอมมากนะ อืม มันหอมเหมือนรส เหมือน มันเหมือน เป็นกลิ่นเบคอนนะ หนึบหนับมากดูดิ ดูเคี้ยวดิ อ่ะ ชิ้นสุดท้ายพอละ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินต่อ อื้อหือ อื้อหือ เอานั่งดีๆดิ เออ <laughs> เร็วมาก สั่งอะไรไปเร็วมากครับ คือการตอบสนองนี่ดีมาก กินแล้วมันฉลาดเลยลูก หรือยังไง กินนมแล้วมันฉลาดขึ้นอย่างนี้เหรอ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ